เฮ้ยยุ่งหลังยุ่งหลัง
สวยอีบึง สวย ฟังคุณฟังคุณกำลังแลนนี้มันจะออกหรือเปล่าสวยใหญ่มันออกเข้าเก่งใหญ่มันออกใหญ่มันออก สวยถือทำดีอ่ะเวทกวดเวทกวด
ไปได้
งึกงักใช่ปะ ฟาดมันคมกว่ากู
ห่วย
เออมันเจ็บหลายมันเจ็บหลายมันเนี่ยมันเปิดสโคปมาเลยอาร์ตี้เปิดสโคปมาเลย
พบศัตรูแล้ว
สวยนะตึงตีเขาตึงสวยธรรมดาเลยไอเห็นมุมมันอยู่เลย
Thanks.
เออ
ของอยู่นี่
หาปืนแสบเพราะในใดอยู่มีปืนอย่างวะสกามีสเกอร์ปะพี่ได้ที่หนึ่งสิบคิวหนูให้หนึ่ง พันดวงป่ะครับ จักบอกแท้ว่าปลอมบ่รู้นะแต่ว่าก็ขอบคุณนะครับ
เอ้าปืนยิงบ่ออก
เออปืนได้เพราะได้อัพปืนปืนกูค่อยคอยปืนเพราะได้อัพไปสู
ช่วยด้วย
<laughs> กูจะเรียนสกาหรือสิเรียนอีหยังมันอยู่ใต้ตีนอาเตียวเหรออาเตีย เออมันอยู่ในบ้านนี่แหละเนาะเมื่อกี้
ไปตรงนั้น
เอาขึ้นมาขืนห้อยตีนปะ
ผมมีได้เสียไปใส่ละ
เอามันเลนเข้าบ้านบ่แม่นบอกเมื่อกี้
เอ้าผมก็ว่าสั่นแล้วบ่ได้เห็นมันออกไปทางไหนอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันคือจีหายวะบักปอบนี่ ห้อยตีนกับบ่มี
โอ้โห
มันรีบ่เอ้ยมันรีได้วะ
นี่เดี๋ยวมันข้างบนอยู่ซ้ายมือเนี่ย มันยังเก็บหลาย
ไปตรงนั้น
ปืนกูห้อยด้วย
Double kill.
กู
Triple kill.
กูควรอัพสกาดีวะ อยู่ในบ้านนะชัวบ้านหลังนี้
พบศัตรูแล้ว
Quadra kill.
อ้าว
เออ
โอ้โห
สกาบออัพนะมีดาบออัพเถื่อนะสิเป็นปืนอื่นไงสู้ชุบโมกันสัว แป๊บนึงแต่หาชุบโมกันชุบโมกัน
โอ้หลง
อ่ะกูว่ากูอัพสกาเลยเนี่ยมันเลี้ยวรถเลย ได้แล้วเอาแล้วอัพสกาเลยเนี่ย
กูสะพาน
พอเห็น ไปแถวหัวแมวแหละสัวแถวหัวแมวสะพานนี่หลายอยู่เด้ เนี่ยใต้สะพานนี่ไอเห็นอีกตัวเนาะไอ้วอแดงไอ้วอแดงเนี่ยเนาะเนี่ยไอ้วอแดงอ่ะ ไม่บ่มีวะ
แล่นไปเบิ่งตัวใต้สะพานนี่ก่อน
โอ้ยสามตัวสามตัวอยู่ไหนนี่หัวแม่เป้าไอ้สัว
เครื่องเครื่องหัวเรียบร้อย
อยู่อยู่บางอันวงวงชุบอ่ะบางวงชุบสามตัวบ้านบ้านวงชุบอ่ะ
skill cooldown อยู่
สามตัวเลยสามตัวเลย ดาวนึงดาวนึง ชุบกันได้ชุบกันได้ สามตัวสามตัวได้บ้านเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
สะพานก็มีไอ้
เห็นปะ
เมียนโตอยู่สะพานนี่ครับ
มันไม่ยอมลงเลยว่ะ ได้ปะได้ปะ เออหมูเขาแตกเลย
ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
เอาเบ้าจู่จะขึ้นแรกไปตายด้วยเนี่ย เบ้านั่นนะก็นึง ในบ้านอะเจ็บเจ็บ บนบ้านยังเหลือบนบ้านยังเหลือ เออมันอยู่บนบ้านเนี่ย
ไปตรงนั้น
บนบ้านสองตัวบนบ้านสองตัว
รวมอีกหนึ่งไง
Unstoppable!
ดันดันเขาวกไปชุบมูเนี่ย ที่ใดที่ไหนไม่เห็นโตเลย
เอ่อ เอช อี ไอ อี เจ็ดห้า
โอเคนอกวงป่ะอ๋อ
แม่นครับ
ดาวดาวดาว
Rampage!
โอ้แต่กรอบดำๆเลย
Killing spree!
เอ่อตู้ชุบมีตัวไอ้
โอเคจ่อไปนะ ดันเข้าไปเข้าไปดันไปชุบมูซ่อนซ่อนกันไว้ซ่อนกันไว้
ไปตรงนั้น
จอซ่อนกัน จอเฮ้ยไอ้วอมันแข็งเลยไหม
เจ็บแห้งไงเจ็บแห้งเจ็บแห้งเจ็บแห้ง ออกไปได้
อยู่ในรถดีดาว
Killing spree!
ข้างนอกอีกข้างนอกอีก สวย เออสองหนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์หลังเต้นขาวแล้วก็หลังอันสูงๆเลย
พบศัตรูแล้ว
ว้าย
เราดึง
Killing spree.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เจนเนาะตั้งหลักกันเนาะ ค่อยๆไปค่อยๆไปจ่อไปฮะ ได้เยอะได้เยอะสูได้เยอะไหวไหวไหวใจเย็น ไหวไหวฮะค่อยๆดันเลนบวกเอาฮะ เออซีซีเปล่าวะ
อาจจะละไอ
ข้างหน้ามันอยู่หมองเต้นอยู่นะ
เห็นได้เห็น ลมหนึ่งไอ้
ลงอีกนึง โอเค
Killing spree.
Need equipment.
Killing spree.
เหลือในบ้านเหลือในบ้าน เออธรรมดากระแซมมันนะเออธรรมดาที่ไหนล่ะเออ yes sir is the how yes sir get from yes sir ได้แซมแล้วเดี๋ยวสู่แมวมันเอ้ยมันเสียบเด้อสกาด